โปรดาวคันนี้จัดส่งแค่ช่วงล่างดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับเพลาจะไม่เหงียนขึ้นฟ้าเห็นไหมครับตรงเป๊ะเลยนะฮะนี่ครับเพลาสวย นะครับเวลาลูกค้านำไป รถไปเพิ่มแรงม้าหรือไป remap เนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับรถไม่กระพือไม่สั่นนะครับถ้าโหลดแล้วเพลามันย้อยหรือเพลามันตกท้องช้างหรือไม่ได้แก้เพลายันไม่ได้แก้เพลางัดเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ระบบส่งกำลังหรือว่าเพลาเนี่ยมันเสียเร็วนั่นเองนะครับไม่เหมาะมากๆเราจะต้องแก้ให้จบตั้งแต่ที่จัดทรงเลย ครับสวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับกับรถอีซูซุตัวยีราฟแคระอีกหนึ่งลำนะครับเห็นไหมครับโอ้โหเป็นที่นิยมเยี่ยมมากๆเลยนะครับในการจัดทรงของผมนะครับก็ลูกค้าทุกท่านเนี่ยก็มาในเรื่องของช่วงล่างโดยเฉพาะเลยนะครับและลำนี้เนี่ยก็เป็นช่วงล่างโปรเฟนเดอร์ด้วยนะครับชุดหลังนะครับกับรุ่นตัว สี่ประตู ไฮแลนเดอร์เกรด แอล ดี เอ นะครับโปรดาวคันนี้จัดส่งแค่ช่วงล่างดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ารถคันนี้นะครับซึ่งเป็นรถที่เตรียมส่งมอบนะครับเป็นรถของพี่สมชายจากจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับไปชมเลยครับว่าจะส่งอะไรบ้าง ครับสำหรับในโปร สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยก็จะได้เฉพาะชุดจัดทรงก็คือล้อแม็กยางนะครับแล้วก็ทรงโหลดเท่านั้นนะครับก็จะไม่มีฝาโปรงคาร์บอนดิฟฟี่วัดบูทนะครับไม่มีเครื่องไฟฟ้าอยู่ในโปรนะครับไปลงลึกกันเลยดีกว่านะครับกับล้อแม็กรายนี้ครับรายยอดฮิตของเรานะครับงานของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับ ที สามสิบเจ็ด นะครับ ที สามสิบเจ็ด ก้านยก เอส ยู วี ออฟ ศูนย์นะครับล้อน้ำหนักเบาอีกแล้วครับท่านสุดยอดมากๆนะครับของผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยเป็นล้อเบาแทบทุกคันเลยเพราะว่าผมบอกลูกค้าเลยนะครับว่า ล้อเบาเนี่ยนะครับ คือการใช้งานเนี่ยมันดีกว่าล้อหนักซึ่ง มันทำให้ช่วงล่างเนี่ยยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงล่างเราเนี่ยเป็นรถโหลดเตี้ยใช่ไหมฮะอย่างยีราฟแคระเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นรถโหลดเตี้ยถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รถมันตกหลุมหรือว่าเจอพื้นต่างระดับนะครับมันจะมีแรงยื้อของล้อกับช่วงล่างปีกนกหรือ เอ่อ โช้คนะครับมันจะมีแรงยื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเราใช้ล้อหนักเนี่ยนะครับในการมาจัดทรงเนี่ยมันก็จะทำให้อายุการใช้งานของช่วงล่างพวกบูทพวกปีกนกเนี่ยไปเร็วเผื่อพวกโช้คเนี่ย ไปเร็วกว่าปกตินะครับกว่ารถเดิมๆที่ไม่ได้จัดทรงนะครับนั่นคือข้อเสียเลยแหละนะครับของรถจัดทรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อควรที่เลือกเป็นล้อน้ำหนักเบามากกว่านะครับหรือที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยี Full Forming เนาะนะครับส่วนระบบเบรกคันนี้จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับช่วยกระจายแรงเบรกนั่นเองเนาะเบรกล้อไม่ล็อกนั่นเองนะครับพร้อมกับฝาครอบคาลิเปอร์นะครับ Brembo นะครับน็อตล้อสีแดงนะครับฝาปิดดุมไทเทนะครับยางคันนี้นะครับเบอร์ สองห้าทับห้าของ Sport X นะครับก็ถือได้ว่าคุณภาพการใช้งานก็โอเคในระดับหนึ่งเนาะโหลด หน้า สอง นิ้วใช้สตัดปรับเกลียวนะครับพร้อมกับแก้ล้อแบะให้ด้วยนะครับลำนี้เนาะจบจบสวยๆนะครับทรงประมาณ ห้า นิ้ว หก นิ้วสอดนะครับด้านหน้า หก นิ้ว หก นิ้วนะครับสองนิ้วนะนะครับโหลดนะทรงนะ อ่ะมาดูในส่วนของการแก้เพลาช่วงล่างผมนะครับก็เหมือนเดิมครับแก้เพลางัดเพลาตกท้องช้างนะครับแล้วก็แก้เพลายัน เกียร์ ให้ด้วยนะครับถามว่าทำไมผมต้องทำถามว่าทำไมผมต้องทำแก้มา ให้จบๆแบบนี้ว่าหนึ่งคือทำมาเพื่อรองรับขุมพลังที่ลูกค้าจะนำไปทำในภายภาคหน้าซึ่งถ้าลูกค้าไปทำแรงม้าเยอะหรือไปใส่ของไฟฟ้าเนี่ยนะครับคืออัตรา การเร่งมันมากขึ้นลูกค้าก็กระทืบคันเร่งมากขึ้นเหยียบมันขึ้นนะครับถ้าโหลดแล้วเพลามันย้อยหรือเพลามันตกท้องช้างหรือไม่ได้แก้เพลายันไม่ได้แก้เพลางัดเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ระบบส่งกำลังหรือว่าเพลาเนี่ยมันเสียเร็วนั่นเองนะครับไม่เหมาะมากๆซึ่งเราจะต้องแก้ให้จบตั้งแต่ที่จัดทรงเลยนะครับช่วงล่างต้องจบก่อนที่จะไปทำเครื่องยนต์ต่อเนาะนะครับส่วนนี้ไปดูช่วงล่างเลยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงล่างของผมนะครับจะเป็นชุดโช้คของ โปรเฟนเดอร์ ซึ่งจะช่วยให้รถเนี่ยนะครับหนึบแล้วก็ยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับรถไม่ยวบไม่ย้วยเวลาที่ลูกค้านะครับขับขึ้นคอสะพานนะครับหรือลงคอสะพานหรือเวลาเข้าโค้งรถจะไม่มีอาการโค้งนะครับทำให้รถเกาะถนนได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งผลให้ขับขี่ได้ปลอดภัยเต็มร้อยนั่นเองนะครับช่วงล่างก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมนะครับทำแก้ให้เพลาเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ตรงเป๊ะนะครับไม่ย้อยลงมานะครับอย่าไปมองท่อตะเลดนะครับตะเลดนี่คือท่อไอเสียเนาะเนี่ยครับอันนี้คือเพลานะครับอันนี้ชุดเฟืองท้ายนะครับเพลากลางนะครับแล้วก็เพลาหน้านะครับไม่ประยันกับเกียร์นะครับสูตรจบๆนะครับเนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับขนานกับตัวรถเลยนะครับ ไม่เป็นตัว V นะครับสวยๆเลยเนี่ยครับ เพลาสวยนะครับ อ่ะไปดูด้านข้างของในส่วนของตัวเพลา งัดกันบ้างนะครับหรือเฟืองท้ายตัวนี้ครับเพลาจะไม่เหงียนขึ้นฟ้าเห็นไหมครับตรงเป๊ะเลยนะฮะนี่ครับเพลาสวย นะครับเวลาลูกค้านำไป รถไปเพิ่มแรงม้าหรือไป remap เนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับรถไม่กระพือไม่สั่นนะครับ ไม่มีเสียงเพลาหอนนะครับมีแต่หมาหอนเฮ้ยไม่ใช่นะครับเนี่ยครับตรงเป๊ะเลยเนี่ยฮะ เพลาหน้านะครับเนี่ยครับ ไม่ไปยันกับเกียร์นะครับสูตรจบๆนะครับ งานเทพงานเทพนะครับระดับนี้นะครับ ก็ได้รับความชื่นชมจากลูกค้านะครับนำไปใช้งานแล้วเออพี่บีขับดีว่ะนะครับรถนุ่มขึ้นหนึบขึ้นนะครับ ช่วงล่างเป๊ะๆนะครับ ครับคันนี้ก็จัดทรงจบแน่นอนเนาะนะครับก็ภายในก็ไม่มีอะไรแต่งเติมมากมายนะครับก็มีแค่ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มดำรอบคันนะครับที่เห็นกันเนาะนะครับก็ขอฝากโปรโมชั่น สี่หมื่นเก้าพัน ไว้ด้วยนะครับที่ใครสนใจรุ่นนี้อยู่มองจับจ้องรุ่นนี้อยู่ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเน้นช่วงล่างก็แนะนำเลยครับโปร สี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สี่หมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้โช้คโปรเฟนเดอร์ด้วยนะครับจบๆไปนะครับเดี๋ยวให้น้องซาร่าพาชมรถรอบคันเลยดีกว่าถ้าใครสนใจก็สามารถโทรหรือว่า add ไลน์สอบถามผมโดยตรงได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับสวัสดีครับ